Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over.
ฟ้าใหม่ ชาแนล นะคะ วันนี้พาทุกท่านนะคะมานะคะ ชมพระธาตุนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะคะ อันนี้เป็นนะคะ ท้าวพระเวสสุวรรณโนนะคะ ตั้งอยู่หน้าพระธาตุนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ เราจะนะคะ เข้าไปด้านใน อันนี้คือด้านในนะคะ จะมีองค์พระองค์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกันนะคะ ตอนนี้เจ๊แจ๋วกำลังถ่ายรูปนะคะ เจ๊แจ๋วคนสวยนะคะ กำลังถ่ายรูปอยู่หน้าพระประธานนะ ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังถ่ายรูปกันนะคะ ถ่ายรูปหน้าพระประธานกันนะคะ <laughs> อันนี้พระประธานนะคะ เพื่อนๆกำลังถ่ายรูปกัน ขอนั่งพักก่อน ก็เข้ามาข้างในนะคะ ข้างในวัดแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นั่งพักนะคะ รู้ สึกว่าเหนื่อยนะคะขอนั่งพักสักนิดนะคะ ด้วยแรงศรัทธานะคะคนก็หลั่งไหลกันเข้ามานะคะ ตอนนี้บางคนก็นะคะไปนะคะรดน้ำมนต์นะ ให้พระรดน้ำมนต์นะคะ เจ๊หมอยก็เช่นเดิมนะคะ เจ๊หมอยปังๆถ่ายรูปอยู่นะคะ อันนี้เป็นทางเข้านะคะเจดีย์นะคะ ตอนนี้ก็สมาชิกบางคนกำลังเดินเข้ามานะคะ อันนี้คือทางเข้านะคะ ก็จะมีประชาชนเข้ามา เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นนะคะวัดพระธาตุ หินหมื่นปีนะคะก็ กำลังอยู่ในช่วงนะคะ บูรณะนะคะ แล้วก็ สร้างนะคะ ช่างก็กำลังเคาะนะคะ นี่บริเวณรอบนอกพระธาตุนะคะ นี่คือตัวพระธาตุนะคะ ประชาชนที่มาที่นี่นะคะก็จะ มาไหว้พระ ท้าวเวสสุวรรณนะคะก่อนเข้าไปที่พระธาตุหิน หมื่นปีนะคะ อันนี้คือตัวพระธาตุหินหมื่นปีนะคะ ตรงนี้ที่เราเห็นกำลังจะสร้างนะคะ พิพิธภัณฑ์นะคะ หินนะคะ กำลังอยู่ในช่วงนะคะก่อสร้างนะคะ ก็ประชาชนก็จะมาเรื่อยๆนะคะวันนี้นะคะโชคดีนะคะ ปกติไม่ได้เข้ามาถึงนี่นะคะรถจะต้องจอดข้างนอกแต่วันนี้นะคะ โชคดีคนน้อยนะคะวันดีด้วยนะคะ ทำให้เราได้เข้ามาจอดถึงข้างในนะคะ อันนี้เป็นเรือนไทย เรือนไทยนะคะที่อยู่ในวัดพระธาตุหมื่นปีนะคะ แล้วก็จะมีกลองใหญ่ตั้งอยู่นะคะข้างหน้านะคะ บรรยากาศนะคะ ดูแล้วก็นะคะ สวยงามนะคะ ความอลังการนะคะของ พระธาตุหมื่นปี เป็นไงบ้างคะ ฟ้าใหม่พาทุกท่านนะคะมา เที่ยวชมพระธาตุหมื่นปีนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ